ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะ ก็นะครับมี FC หรือท่านผู้ชมนะครับถามมาเยอะพี่แคะ ห้องน้ำห้องส้วมทำไมมันมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นนะครับก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นชักโครกหรือว่าเป็นเอ่อเป็นส้วมนั่งนะครับว่าเวลาราดน้ำบอกว่ามีกลิ่นสวนขึ้นมานะครับวิธีแก้นะครับก็ไม่ยากนะครับก็ในเมื่อเราติดตั้งมาแล้วนะครับมันไม่มีก้อนขี้หมาอะไรข้างล่างนะครับที่ว่าจะมาดับกลิ่นนะครับก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ทำตามบ้านนอกนะครับก็วิธีนี้นะครับก็ไม่ยากไปดูกันเลยครับ ก็นี่นะครับ พยายามนะครับหาวงอันนี้ให้เจอนะครับวงก็คืออันนี้คือวงอะไรพี่กด
วงส้วมครับวงน้ำท่อ ของชักโครกที่ลงมาจากในห้องน้ำนะครับผมเรียกว่าบ่อเกิด
บอกเกอะ
พอขี้นี่แหละนะครับก็หาให้เจอนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับแต่อันนี้นะครับแค่แงะซื้อฝามานะครับมันมีรูอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่กด มีดมได้มีกลิ่นไหม ฮะ
ดมดิ
ฮะ
ดมเองดิ
อากาศนะครับจะจะลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับก็จะเป็น
มันต้องทำอย่างนี้ด้วย
ของใครของมันนะดมมา
อ่าแบบนี้นะครับก็จริงๆนะครับ เอ่อการที่ เอ่อท่านผู้ชมนะครับก็ทำทำส้วมไปแล้วนะครับเอ่อเวลาลาดบอกว่ามีกลิ่นนะครับมันก็ตรงนี้ปิดสนิทเลยนะครับก็เราต้องทำรูระบายนะครับผมวิธีการทำรูระบายนะครับมันก็ไม่ยากอันนี้ก็ เอ่อถ้าไม่มีถ้าไม่มีรูนะครับก็ให้เจาะรูแล้วกันนะครับก็จะใช้ท่อท่อน้ำท่อน้ำประปานี่แหละนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เอาไปทำเป็นสามสองทาง มันมันสามทางแหละแต่เอามันออกสองทางนะครับก็จะต้องตั้งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ อย่าลืมว่านะครับอากาศลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับผมก็สังเกตดูจากการที่เราตดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมพี่กด เวลาตดเนี่ยนะ มันก็ลอยขึ้นนะใช่ไหม
<laughs> ก็ทำบ่อยนะครับถึงจะรู้หลักการนี้ได้นะครับผม
มันเป็นอย่างนั้นนะครับก็จริงๆแล้วนะครับอันนี้มีรูนะครับแคะแงะนะครับก็จะใช้วิธีการนะครับเอ่อจะทำแบบนี้นะครับแต่กลัวมันจะหลุดลงไปนะครับก็พี่กดอ่ะยิงให้หน่อย ยิงที่ขอบเนี่ยอื้อหือกลิ่นเป็นไง เมื่อกี้ไม่มีกลิ่นนะ ตอนเปิดใหม่ๆไม่มีกลิ่นนะครับ นี่นะครับอันนี้เอาเอาสามด้านพอ เออสี่ด้านจะเปลืองน็อตเอ้ยเอางี้ดิเอาเอาทะแยงงี้ดิ เออนั่นนะเอาเอา นี่นะครับก็พี่กดนะครับก็เป็น เป็นช่างนะครับช่าง ช่างกด ดี ไอ วาย ซะแล้วนะครับผมมีช่องด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กดก็แล้วกันเอา ต่อจะทะลุไปเลยนะครับแรงมันเยอะนะฮะ แรงเยอะไปเปลี่ยนรูด้วยนะครับ นะครับแก้วตัวนี้นะครับจะมีความหนาอยู่ที่ตูด อยู่ที่ตูดกับอยู่ที่ปากนะครับปากกับตูดนะครับ ถ้าทางจะใช้สี่ด้านแล้วพี่กดเอา เอาสี่ด้าน ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกับ ทำแก้งานเฉยๆใช่ครับ
ค้ำเหรอ
นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราจะทำแบบนี้ก่อนอ่ะพี่กดยิงยิงยิงตรงนี้ให้หน่อยตัวนึง นะครับก็ safety ไว้พร้อมเลย
ยิงเพื่ออะไร
ยิงคาไว้นะไม่ต้องไม่ต้องเข้ามิดนะ ปึ๊ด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 อ๋อพอนี่นะครับก็อันนี้
ให้มันจับกับปูนไง
ใช่ไม่จับกับปูนนะครับก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะมันจะทิ่มลงตูดนะครับถ้าไม่งั้นกลิ่นมันก็จะไม่ขึ้นมาได้นะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เอาเอาตูดหันตูดมาให้ดูหน่อย
นี่นะ หันตูดแค่
ไม่ใช่
หันตูดนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
เรามาทิ่มลงตูดไปแล้วนะครับก็พี่กดปูนนะครับ พี่กดครับปูนครับ ก็นี่นะครับใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็พี่กดก็ใส่ปูนเลยแล้วกัน นี่ครับอันนี้ปูนนะครับก็แคะแซะแงะนะครับ ถามว่าปูนอันนี้ใช้ปูนอะไรปูนอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าข้างบ้านเขานะครับตอนนี้เขาจะทำการเทปูนอยู่นะครับ พี่กดก็ไปขอเข้ามานะครับ ก็จริงๆแล้วเอาโปะเอาโปะรอบนี้ได้เลยพี่กด เออโปะที่รอบแก้วได้เลยนะครับ เออให้มันล้นมาขึ้นบนรอบแก้วเลย ก็เป็นการอุดไปด้วยนะครับนี่ครับ นี่มาดูใกล้ๆก็ได้ ให้หมดเลยนะครับน่าจะพอดี อืม
อ้าวแล้วถ้าเกิดเวลาเขาจะดูดซ่วมทำไงอ่ะ
ดูดซ่วมก็เรามีฝาทองเหลืองอยู่ด้านในไงพี่นุ้ย ฝาทองเหลืองที่ดูดซ่วมไง อันนี้มันอยู่ด้านนอกบ้านแล้วนะครับจริงๆนะครับตามบ้านนอกนะครับก็จะ เอ่อทำทำลักษณะแบบนี้นะครับก็กลิ่นก็จะลอยออกนะครับท่อยิ่งสูงยิ่งดีนะครับแต่อันนี้ท่อแคะแซะแงะมีแค่นี้นะครับก็ใส่ไปแค่นี้นะละกันนะครับก็อันแค่นี้ก็ช่วยระบายกลิ่นออกแล้วนะครับจริงๆนะครับนู่นยอดหลังคานู่นเลยนะครับก็จะจะสวยงามมากนะครับก็นี่ครับลักษณะแค่นี้เองนะครับก็ทำให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับว่ามันมันทำง่ายใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
นะครับก็ นะครับเห็นเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่องใหม่ด้วยช่องอะไรพี่กด
ช่างกด ดี ไอ วาย ครับผม
ช่างกด ดี ไอ วาย นะครับก็มีเรื่องงานก่อสร้างนะครับผมก็นะครับตามไปดูกันนะครับเดี๋ยวแค่นี้จะทิ้งลิงก์ไว้ทางท้ายคลิปนะครับว่ากดปุ๊บไปช่องพี่กดปั๊บเลยอย่างนั้นนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปง่ายๆคลิปสไตล์เอ่อ กันกลิ่นนะครับก็กันกลิ่นไม่ให้ย้อนกลับเข้าไปนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ